มีอะไรที่อัดอั้นตันใจไหมฮะอยากจะพูดอยากจะถามอาจารย์ถามได้เลยนะ
ถามได้
คือถ้าแบบ
ถ้าพูดว่าจะซื้อบ้านได้จะเชื่อไหม
<chuckles>
ท่านพ่อฝากบอก
อุ๊ยอัน
อย่ากลัวจะไม่มี
อันนี้คิดอยู่ป่ะ
มีคิดอยู่บ้างค่ะ คือ คือตั้งแต่เด็กอะเราอยู่แฟลต
อืม
แล้วแบบเราก็อยากมีบ้านนะ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยากมีพื้นที่อะไรเงี้ยของเรา
วันนี้อยู่เพื่ออะไรครับ ท่านพ่อฝากถาม
คนรอบข้างครอบครัวค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากอยู่
คืออะไรอาจารย์
มันจะตาย มันอยากตาย
ทำไมถึงคิดที่จะไม่อยากอยู่อะครับ
มันเหนื่อยที่แบบ ต้องแบกอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วมันก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
นารีรัตน์ หาญตระกูลค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ ชีวิตตอนเนี้ยก็คือเหมือนกับติดขัด ทำอะไรก็เกือบจะสำเร็จ แล้วก็มัน มันเหมือนมันสะดุดอะค่ะ มันเกือบจะไปถึงสุดแล้ว แต่ก็ไปไม่ถึงสักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้ดูว่ามันติดตรงไหน เราต้องควรทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอะทำธุรกิจส่วนตัว แต่ว่ามันกำลังจะดีค่ะ มันก็กลับมาติดลบทุก ๆ อย่างที่ทำเลย ช่วงแรก ๆ คือเริ่มคือดีมาก ดี ๆ ๆ ๆ แล้วก็พอมันพีกปุ๊บ มันกลับแย่ลงมาอีก ต้องเดินหน้าใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยแบบมัน มันบางทีมันตันจนมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการตาสว่างนะครับวันนี้ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอาจารย์ยักษ์แดงสุวรรณบัญชาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์วันนี้อีกหนึ่ง อี พี
ครับ
ที่เราทำกันในเรื่องของรายการตาสว่าง
ครับ ครับ
แขกรับเชิญที่เราเชิญมา
อืม
บางคนติดกรรมในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักก็ดี
ครับ อืม
เรื่องราวของในอดีตชาติที่เราไม่รู้ก็ดี
ครับ
เนี่ยในเรื่องของอุ้ยทำไมเกิดมาในชาตินี้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นสักที
อา
หรือเหมือนจะดีก็ไม่ดี
อืม
มันก็ตกลงมาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะบางคนก็โอ้โหชีวิตตุ๊ปัดตุ๊เป๋เลย
อืม
วันนี้ในรายการตาสว่าง
ครับ
แน่นอนแหละฮะมันอาจจะเป็นเหมือนกับเข็มทิศ
อืม
เข็มทิศย่อมๆ
อืม
ในการบอกแนวทางชีวิต
ครับ
ไม่แน่คุณมาในรายการตาสว่างแล้วกลับไปชีวิตอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ
ครับผม
ฝากติดตามรายการของเราด้วย
ครับ
ทุกวันอังคารนะครับนะฮะทางช่องณัฐผีOfficial นี่แหละฮะนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับในเรื่องกรรมของวันนี้อาจารย์คนที่จะมาเขาส่งข้อมูล
ครับ อืม
เรื่องราวมาทาง inbox ของณัฐผีOfficial
ครับ
ก่อนอื่นเลยดูจากเลขบัตรประชาชนเลขหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รวมไปถึงทะเบียนรถถ้ามีนะ
ครับ อืม
นะครับมาดูกันว่ากรรมในวันนี้จะเป็นกรรมเกี่ยวกับอะไร
ครับ
ถ้างั้นเชิญอาจารย์เลยครับนี่ฮะนี่
ขออนุญาตนะครับ อืม หนัก
หนักจากสาเหตุอะไรอาจารย์
หนักจากวิบากเก่าหลักๆมันมาจากความดื้อดึงเราความคิดที่เราอะมั่นใจอย่างบางบางเรื่องที่ไม่ควรมั่นใจแล้วก็อาจารย์มองในเรื่องของการเสียเปรียบ บางอย่าง
ครับ
ของเจ้าของดวงชะตานี้นะ
อืม
เขาเป็นคนที่มีวิบากอ่ะหลักๆเลยเจ้ากรรมนายเวรเล่นอะไรหนึ่งความเชื่อในแบบที่เราเชื่อแล้วฝังใจ
อืม
มีพี่น้องสามคน เราเป็นคนโตทำไมกูต้อง กูต้องจ่ายเงินเยอะกว่ายกตัวอย่างนะไม่ได้บอกว่าคนนี้จะต้องเป็นแบบนั้นหมด
ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีนะ
เป็นสิ่งที่ดีแต่การกตัญญูจะต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน
อืม
แล้วคนคนนี้ครับ จะต้องเสียเปรียบผู้ชายที่ตัวเองรักทุกคน ลูกพ่อผัว
อืม
เสียเปรียบหมด
อืม
เสียเปรียบในที่นี้คือต้องยอม
อืม
ต้องเอาใจต้อง
อืม
ต้องทำอ่ะ
อืม
อืมดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจดวงเลยว่า เราเป็นคนที่จะต้องเสียเปรียบผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิง
ครับ
กลับกันถ้าเป็นผู้ชาย ได้เปรียบผู้หญิง เบอร์โทรศัพท์ส่งผล
แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเอง
ส่งผลกับเพศแต่วิบากคนนี้คือเก็บเงินไม่ได้ครับ
เก็บเงินไม่ได้
เขาไม่ให้มีเงินมีเงินแล้วต้องใช้
หมด
หมดด้วยความที่ไม่อยากหมดก็ได้แต่ต้องใช้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงๆเนี่ยถ้าในเบอร์นะอาจารย์เห็นพญานาค
อืม
ถ้าเฉพาะในเบอร์ในตัวเลขทั้งหมดที่ให้มาเนี่ยเห็นพญานาค
ครับ
แต่อาจจะมีพระพิฆเนศด้วยต้องดูหน้า
อืม
ก็มีเคยทักค่ะ เห็นพญานาค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดูอย่างเงี้ย ดวงเขาอย่างที่อาจารย์บอก คือดวงไม่ดีอะ
อืม ใช้คำว่าหนักได้
หนักเลย สามารถพลิกร้ายกลายเป็นดีได้ไหมอาจารย์
วันนี้เจออาจารย์ยักษ์แดงครับต้องตาสว่างนะ
แล้ววันนี้แขกรับเชิญที่จะมาตาสว่างกับพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเหมียวค่ะ ชื่อจริงชื่อนารีรัตน์ หาญตระกูลค่ะ
ครับ อาจารย์น้องเนี่ยฟังอยู่ห้อง control ด้านหลัง เมื่อกี้แค่อาจารย์ดูแค่ตัวเลข สิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมผมจะบอกว่าน้องร้องไห้นำมาแล้วอะฮะ
อืม
เราสามารถให้อาจารย์พูดได้ทุกเรื่องไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
ได้นะ อันไหนที่ไม่จริง อันไหนที่ไม่ใช่ สามารถแย้งได้เลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอันไหนที่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้
เมื่อกี้อย่างที่อาจารย์บอกหนักใช่ไหมอาจารย์
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
แล้วพอมาเจอตัวจริง
ก็เอาเรื่องอยู่ อาจจะเอาเรื่องมากกว่าตอนที่เมื่อกี้เห็นแค่ตัวเลขด้วย
ผมถามอย่างนี้เพื่อให้น้องสบายใจ
อืม
วันนี้มาเจอกับอาจารย์ยักษ์แดงแล้วอะชีวิตเขาเปลี่ยนได้ไหม
ต้องตาสว่างครับนั้น
อ่าโอเค อาจารย์มั่นใจนะ
มั่นใจ
อ้าว
อย่างน้อยเนี่ยน้องเขาจะต้องรู้ว่า อ๋อกูทำแบบนี้ไม่ work เว้ย
อืม
จะได้ไม่ดื้อทำ
แต่ว่าโอเคก็ลองไปดูแล้วกันต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณนะ
ค่ะ
อาจารย์ครับผมถามสิ่งแรกเลย
ก่อนที่จะถามนะอาจารย์ขออนุญาตอันนี้พูดพูดไม่ได้พูดกับน้องคนเดียวนะเหมียวเนาะ
ได้
ค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตบอกกล่าวเหมียวแล้วก็สิ่งที่ตามมาด้วย
อุ้ย
ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรขออนุญาตสื่อสารเพื่อเป็นแนวทางขออนุญาตบอกกล่าวเพื่อเป็นวิทยาทาน ไม่ได้ต้องการจะเข้าไปแทรกแซงหรือเบียดเบียนหรือเข้าไปยุ่งวุ่นวายจะไม่ให้ช่วยไม่เป็นไรแต่จะช่วย ปัญหา ถอยคนละก้าวได้ไหมอันนี้บอกรวมๆครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้รู้ จำเป็น
ครับนั่นแสดงอืม
เพราะ มันอยู่ตรงนี้
มันในที่นี้คือ
มีเด็กอยู่ตรงนี้ เนี่ย
ตรงนี้
จ้ะ
อุ้ย เดี๋ยวนะอาจารย์เด็กนี่คือกุมารทองหรือว่าอะไรยังไง
มันไม่พูดเราก็เลยไม่รู้เลยเลยต้องใช้การพูดรวมๆเพราะว่า ไม่ได้พูดแค่เด็กคนนี้หรอกอาจารย์พูดเหมารวมว่าให้เจ้ากรรมเขาเห็นด้วยว่า อาจารย์ไม่มีเจตนาจะเข้าไปแกล้งเขา การช่วยคนหนึ่งอาจจะแกล้งอีกคนหนึ่ง
อ้อ
วันนี้เราเหมือนเป็นทนายครับ
ครับ
เราไม่มีเจตนาจะแกล้งใครโดยตรง
อืม ๆ
เราต้องการประนอมหนี้ เราต้องการช่วยทั้งคนนี้ทั้งคุณด้วยดังนั้นเนี่ย
อืมๆ อืม
เราถึงต้องพูดในลักษณะเป็นกลางว่าการเข้าไปพูดหรือสื่อสารครั้งนี้มันคือการหนึ่งเพื่อให้วิทยาทานคนดูด้วยไม่มีความทุกข์กับเรื่องแบบนี้แล้วกันสองจะได้เขารับทราบด้วยว่าหลังจากนี้คนคนนี้เขาจะนึกถึงคุณมากขึ้น
อืม ๆ โอเค
ทำเพื่อคุณมากขึ้น
อืม
ถอยให้เขาเขาเขาดีขึ้นคุณก็ดีด้วย
คนละก้าว
คนละก้าว
แน่นอนอาจารย์วันนี้มาเจอน้องเหมียวแล้ว
อืม
เมื่อกี้ดูจากเลข
ครับ
ตอนนี้เจอตัวจริง
ครับ
อาจารย์ เป็นยังไงครับ
เขาทำเพื่อคนอื่นมากไปแล้วอาจารย์ต้องแจ้งเหนือแบบนี้วันนี้อยู่เพื่ออะไรครับท่านพ่อฝากถาม
คนรอบข้าง ครอบครัวค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากอยู่
คืออะไรอาจารย์
มันจะตายมันอยากตายมันไม่อยากอยู่มันเบื่อ
อุ๊ย
มันเบื่อใช้คำนี้นะอาจจะไม่ได้อยากฆ่าตัวตายแต่เบื่อที่จะอยู่บนโลกใบนี้
จริงป่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อยู่ทำไม
อ๋อ
อยู่ไปวันๆอยู่แล้วไม่มีใครเห็นอะไรไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ครับ
ไม่รู้เลยว่าจะอยู่เพื่ออะไรก็เลยต้องถามว่าอยู่เพื่ออะไร ให้เขาพูดออกมาก่อนบอกแล้วว่าวันนี้ขอโทษที่ต้องสื่อสารเยอะแล้วพอพูดแบบนี้เพื่อให้เขาได้ยินด้วย
อืม
ไม่เป็นตัวเป็นตนนะไม่ได้พูดว่ามีผีมายืนนะอาจารย์บอก
อืมอืม
พูดเพื่อให้สิ่งแวดล้อมพวกนี้เขาได้ยิน
อืม
นอกจากเจ้ากรรมนายเวรเหมี่ยวแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเขาจะได้เป็นกลางให้ช่วยต่อรองกันมันคือการต่อรองแล้วกันอืม
อืม อืมโอเค เหมียวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึง คิดที่จะไม่อยากอยู่อะครับ
มันเหนื่อยที่แบบ ต้องแบกอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วมันก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย อะไรเงี้ยค่ะ
อืมไอ้คำว่าแบกอะไรหลายๆอย่างคือเราเราแบกอะไรไว้
ความหวัง ความคาดหวังอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ
อืม
จาก ครอบครัว อะไรเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าทำธุรกิจด้วย หลายธุรกิจแล้ว
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ก็ ไม่ มันเหมือนมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันค่ะ
อืม
ไม่สำเร็จแบบสำเร็จแบบจริงๆสักทีเงี้ยค่ะ
อืม
กำลังจะดีจะดีก็ก็แย่ลง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไรมามั่ง เล่าให้อาจารย์ฟังหน่อย
ก็ขายของตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายเสื้อผ้าเอ่อพวกเคสโทรศัพท์ฟิล์มมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเปิดร้านล้อร้านยางค่ะแล้วก็เป็นตอนนี้ทำ
อืม
car care ค่ะ
อืม ไปได้ดีไหม?
กำลัง ช่วงแรกๆดีค่ะแต่ต้นปีมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืม แล้วสิ่งที่เจอ พี่ พี่เชื่อว่าเราเจอมาหลายอย่าง แล้วก็บอกว่าทำหลายอย่าง สุดท้ายก็ โอเค โทษนะ อาจจะไม่ ไม่สำเร็จสักเท่าไร เราเคยตัดพ้อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม?
ก็มีบ้าง
เรา เราบอกว่ายังไง?
ก็แบบเราเราพยายามทำบุญอาจจะแบบไปลบล้างกรรมเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราเชื่อว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวร
มีค่ะคือคือทุกคนคิดว่าทุกคนต้องมีค่ะ
อืม
เราก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่าของเราอะเจ้ากรรมนายเวรเราเขาเป็นแบบไหน
อืม
หนักหนาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม มีครอบครัว
ค่ะ
มีลูกไหม
มีค่ะ
กี่คน
สามคนค่ะ
สาม คน
ค่ะ
เราใช้ชีวิตยังไงอะครับ?
ตอนแรกเป็นพนักงานประจำค่ะพอเรามีลูกอะก็ต้องออกมาเลี้ยงลูก
อืม
ค่ะดูแลแล้วก็เอ่อช่วยแฟนเงี้ยค่ะทำธุรกิจทำงานเงี้ยค่ะ
เหนื่อยไหม?
เหนื่อย ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้คิดที่จะ ขอโทษนะ คิดที่จะฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้แล้วอะ จริงเหรอ?
มีบ้างค่ะ
วันนี้ในเมื่อเรามาเจอกันแล้ว
ครับ
อยากให้เลิกล้มความคิดนี้
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังจากอาจารย์ก่อนแล้วกันนะ
สิ่งที่เมื่อกี้คุยกันน่ะแล้วอาจารย์เพ่งเข้าไปในตัวเขาด้วย
ครับ
ขอท่านพ่อเข้าไปส่องเขาในลักษณะของถ้าผมเป็นผู้หญิงคนนี้ผมจะต้องเห็นอะไร นัทเคยเข้าไปในถ้ำปะ
ทำมืดๆอย่างเงี้ยเหรออาจารย์อา
เออแล้วมันเป็นการปีนขึ้นถ้ำอ่ะ ปีนเพื่อหาแสงอ่ะ
พยายามหาทางออก
ใช่ แต่มันเป็นอารมณ์ไม่ใช่เดิน มันเป็นการตะกายขึ้นไปข้างบน
มันก็เหนื่อยสิอาจารย์
แล้วไม่มีแสงด้วย เราคิดว่าเราจะเอามือตะเกียกตะกายไปได้สักกี่น้ำ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันสูญเปล่า
มันไม่ใช่สูญเปล่า แต่เขาไม่เห็นหนทางออก
อ๋อ
มันเลยท้ออารมณ์เหมือน อ่ะยกตัวอย่าง วันนี้ถ้าเราจมน้ำอยู่ที่ทะเลอะแล้วเราไม่รู้ฝั่งอยู่ตรงไหนอะ
อืม อืม
ไม่รู้ไอ้ที่ว่ายอยู่มันถูกทางด้วยหรือเปล่า
ไปมั่ว
เออ ว่ายไปสักพักชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ย แม่งกูผิดทางปะวะ ลองไปอีกทางหนึ่ง
อืม อืม
ทั้งทั้งที่ถ้าตรงไปเรื่อยๆ อาจจะถึงฝั่ง
จะเจอ
พอตรงปุ๊บ ผิดทางเลี้ยว กลายเป็นว่าว่ายวนอยู่แค่เนี้ย
อืม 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 สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกอีกอย่างนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวเขา
ครับ อืม
เรื่องราวเกี่ยวกับว่า โอ้ อาจจะเป็น เดอะแบก ของที่บ้าน อันนี้จริงเปล่า?
ครอบครัวหนูที่ ที่ไม่ใช่ เอ่อ แยกออกมาเป็น เป็นครอบครัวต่างหากเป็นที่แบบเป็นพ่อเป็นแม่
อือๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือ ก็ใช่ค่ะ เพราะว่า หนึ่ง คือเราเป็นลูกคนโต พ่อแม่ก็คาด
แต่เมื่อกี้อาจารย์ก็พูดยกตัวอย่างเลยนะ
ลูกคนโตจริง
ท่านดลใจให้นกขึ้นด่างอาจารย์ไม่รู้
อืมๆ
เป็นลูกคนโตค่ะ พ่อแม่ก็คาดหวังค่อนข้างสูงค่ะ ที่ จะให้เราอะดูแลน้อง ดูแลครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ดูแลไหม?
ก็ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ดูแลตามที่เขาแบบคาดหวังไว้อะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งปล่อยปละไป
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ถึงกับว่าทิ้งค่ะ แต่คือถ้าเรามีโอกาส
อืม
เงี้ยค่ะ เราก็
อืม
มีกลับไปดูแลบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนนะอาจารย์ ชีวิตของคนเรามันไม่ได้สวยหรูนะ
ครับ ครับ
เข้าใจว่าทางครอบครัวน้องเหมี่ยวอะ เขาก็เจอกับปัญหาที่
อืม
ที่ ที่แบบหนักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็แน่นอนเขายังช่วย แต่ช่วยตามกำลังที่เขามี
อ่าวันนี้อาจารย์ถึงบอกเหมียวว่า
ถูกไหม?
ค่ะ
หนึ่งมันไม่ใช่หน้าที่เหมียว
อืม
ที่จะต้องไปแบกทุกคนวันนี้ถ้าในฐานะความเป็นลูกอ่ะเราเลี้ยงพ่อแม่ตามหน้าที่ด้วยนะ
อืม
วันนี้ถ้าเราได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งแล้วเราต้องโอนห้าพันให้พ่อแม่ไม่ไหวว่ะ
อืม
แต่เราต้องโอนให้อย่างน้อยสัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตามตามที่เราไหวแต่ไม่ใช่ว่าเราหาเรื่องไม่ไหว
อืม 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 อืม
จะไปอ้างว่ามีรายจ่ายเยอะไม่ได้
อืม
แต่เราจะเอาทุกบาททุกสตางค์ให้พ่อแม่เราก็อยู่ไม่ได้และแถมเรามีลูกอีก
อืม อืม
สองที่เหมียวจะต้องรู้คือมันไม่ใช่ความผิดของเราถ้าเราจะช่วยที่บ้านทั้งหมดไม่ได้ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรเขาจะต้องโดนวิบากพวกนั้น
อืม
เชื่อไหมว่าอาจารย์ก็เคยคิดแบบนี้
อืม
ในการที่ไม่อยากให้พ่อแม่ทำงาน
ครับ
พอทำปุ๊บสิ่งที่อาจารย์ทำงานอยู่พัง
อืม
เพราะเราอ่ะอยากให้ท่านสบาย
ครับ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว
อืม
แล้ววันนี้สิ่งที่จะต้องรู้คือต้องหากำลังใจก่อน
อืม
ต้องหาแสวงหากำลังใจเพราะเขาจะดลใจให้เราอ่ะรู้สึกแย่รู้สึกผิดรู้สึกว่าทำไมมันไม่ดีขึ้นสักที
อืม
อาจารย์ขอโทษเหมี่ยวก่อนคาแคร์ก็ไม่น่ารอด
ค่ะ
ขอโทษไม่ได้แช่งนะแต่ดูแล้วไม่น่ารอด
เหรอ? ทำไมอาจารย์?
เพราะเห็นว่ามันไม่ใช่การที่เราขยันขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
อืม
ถ้าอาจารย์เป็นเจ้าของบริษัทชอบนะพนักงานรับเลยแม่งทำงานขยัน
ทำไมอะ ขยัน
รับผิดชอบ
อืม แน่นอนโดนเจ้ากรรมนาย นายเวรเล่น
สิ่งแวดล้อมเจ้ากรรมนายเวรเขาดลใจทุกอย่าง
แวดล้อมด้วย อืม อืม
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลายว่าอาจารย์โดนด่าแต่ต้องพูดครอบครัวก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบหนึ่งทุกคนเกิดมาเจอกันเนี่ยมันต้องทำวิบากมาไม่ว่าจะกรรมดีกรรมชั่วร่วมกันอ่า
อืม ในอดีตชาติอืม
อาจจะเคยทำบุญมาร่วมกันก็จริงแต่ก็อาจจะเคยทำบาปร่วมกันเลยต้องมาชดใช้ด้วยการเกิดมาเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยเหมี่ยวจะต้องเข้าใจพื้นฐานว่าวันนี้เอ้ยกูใช้กรรมอยู่
ครับ ครับ อืม
อย่างน้อยเราก็ยังได้ใช้กรรมไง
อืม
เพิ่มในเรื่องกำลังใจหาวิธีผ่อนเจ้ากรรมนายเวรที่ถูกต้องกรรมไม่จำเป็นต้องหมดชาติเดียวเพียงแต่ว่าวันนี้เหมี่ยวไม่มีอำนาจในการต่อรองพวกเขาที่อาจารย์พูดตอนแรกเพื่อให้เขาเห็นว่าเฮ้ยอันนี้เขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะตบหัวคนคนนี้เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบ้างครูบาอาจารย์เขาบ้าง
อืมอืม อืม
นับถือจริง เคารพจริงแต่ยังไม่สุดแล้วก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากท่าน
วันนี้เหมี่ยวมานั่งตรงนี้แล้ว มีโอกาสที่จะถามอาจารย์ยักษ์แดงแล้ว
ครับ
พี่เปิดโอกาสให้ สิ่งที่อยู่ในใจลึก ๆ ของเราอะ
อืม
อยากจะให้ไอ้ ไอ้ ไอ้ปมอันไหนมันหลุดออกไปบ้าง หรือว่า ย มีวิธีทางไหนที่มันจะสามารถแก้ได้ เชิญเลยครับ
อยากรู้ค่ะว่าเรามันติดปัญหาตรงไหน ทำยังไงมันถึงชีวิตเราถึงจะหลุดพ้นจากตรงนี้สักที
อืม
ให้มันดีขึ้น
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อาจารย์เห็นเด็กวนเวียนตลอดเวลาอาจารย์ขออนุญาตถามว่าชีวิตนี้เคยพัวพันในเรื่องของลูกหลุดไหมเคยไปยุ่งกับการทำแท้งไหม
อ่า ถ้าถาม ถ้า หนูอะไม่เคยทำค่ะ ส่วน
อาจจะเคยยืมเงินให้เงินยืมแนะนำเขาหรือบอกเขาโดยที่ไม่ตั้งใจ
คน
อืม
หรือไปรับรู้เหตุการณ์พวกนี้ไหม
เอ่อ อาจจะมีรับรู้ค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้แบบว่าแนะนำ หรือว่าให้ยืม
อืม
หรือหายืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นอารมณ์เขามาบอกเรา
ใช่ ประมาณนั้นเคยมีค่ะ
อ่าแล้วเราก็ อ้าวบอกกูทำไมนู่นนี่คือด้วยดวงชะตาเราพื้นฐานวิบากเก่าเยอะแล้วอาจารย์มองว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพวกนี้แล้วอาจจะถ้าไม่ใช่เราโดยตรงอ่ะลองกลับไปถามที่บ้านนะว่าแม่เราเคยลูกหลุดเปล่าเพราะอาจารย์เห็นว่ามีเด็กผู้ชายตามเราอีกคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยลองถามกลับไปถามเขาไม่ได้โกรธเราโดยเฉพาะเจาะจงแต่เขารู้สึกว่าทำไมคนนี้เกิดได้ทำไมกูเกิดไม่ได้
อืม
มันเป็นอารมณ์แบบนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยพื้นฐานวันนี้ทุกครั้งที่ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ใช้คำว่าขออุทิศบุญกุศลให้กับเด็กที่ตามข้าพเจ้าอยู่ชื่อนามสกุลข้าพเจ้าชื่อนี้ให้ท่านมารับอานิสงส์ผลบุญนี้และอโหสิกรรมให้กันและกันไม่ต้องทำตามสัญญาไม่ต้องทำตามคำสาบานหรือถ้าเราล่วงเกินขออภัยขอเข้ามาอภัยเพราะว่ามันวนตลอดแล้วมันมันมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อืมสองเหมียวจะต้องรู้ว่าหนึ่งวันนี้เราเป็นคนที่จะต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณหนึ่งให้เลือกเอาแต่จริงไหว้ทั้งสองได้นะให้เลือกแต่ให้เลือกเป็นหลักไว้หน่อยก็ดีพระพิฆเนศกับพญานาคหนูไปเลือกเอาว่าจะไหว้ใครเป็นพื้นฐานจะต้องถือท่านขึ้นมาแล้วอยากให้ปรับในเรื่องของรู้ละว่าเก็บเงินไม่ได้เวลามีเงินติดตัวต้องให้เหลือน้อยที่สุดแบ่งเงินไปฝากแบงก์ไปทำอะไรที่มันไม่ใช่เงินสดซื้อ
ค่ะ
อืมอืม
ทองหรือซื้อสลากออมสินหรือเอาไปลงทุนในสิ่งที่มันก่อเกิดประโยชน์สามจริงๆทำพวกของกินเป็นไหม
<chuckles> หนูทำอาหารไม่เป็นค่ะ
แล้วบริการเขาในลักษณะสมมติวันนี้คือหนูว่าเก่งและหนูเหมาะกับการขายของกิน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขายเลยไก่ย่างห้าดาว
อืม
กลางๆลงทุนน้อยให้เน้นของกินกับของสวยๆงามๆเสื้อผ้าได้แต่อยากให้เน้นไปทางของกินของที่ทำให้มีความสุขอะน้ำหงน้ำหอมอะไรก็ได้ที่มันมันใช้แล้วรู้สึกมีความสุขขึ้นมา
อืม ครับ อืม อืม
เอ๊ะไอติมอร่อยจังเลย
อืม
แล้วทำหน้าของตัวเองอะคนมันจะอินเลยนะ
อืม
และดวงเขาได้ด้วย
ครับ
ทำอะไรยากๆแบบนี้ดี อายุถึงสี่สิบยัง
ยังค่ะ
เออเดี๋ยวสี่สิบหนูก็รอดท่านพ่อฝากบอก
อ๋อ
ดวงเขาลำบากตอนเด็กสบายตอนแก่
อา โอเค
เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อดีคืออย่างน้อยอ๋อกูมีแสงว่ะ
อืม
ต้องสี่สิบเอ็ดนะถึงจะเริ่มเห็น
อืม ๆ
แต่ไม่ใช่ว่าตอนนี้จะดิ่งเหมือนเดิมเริ่มฟูขึ้นมาบ้างแต่จะเริ่มดีขึ้นแบบจับต้องได้ต้องสี่สิบ
อืม
สี่สิบเอ็ดพยายามอีกอย่างหนึ่งคือใช้การทำบุญลงศพบ่อยๆอันนี้ช่วยละ
อืม
สิ่งที่เหมียวต้องทำเน้นบุญลงศพโดยเฉพาะเด็กที่ถูกทำแท้งมาจะดีที่ไหนมีเจอหยอดตู้หน่อยไม่ต้องเยอะห้าบาทก็คือเงิน
ครับ อืม
เงินที่เรามีตอนนั้นหยิบมาเลยอ่ะสมมุติเจอแบงค์ร้อยไม่ต้องทำหมดร้อยยี่สิบห้าบาทสิบบาทแต่ต้องแบ่งขึ้นมาเห็นทุกครั้งทำทุกครั้งได้ทำบุญทีละห้าบาทอาจารย์ว่าไม่จนหรอก
อืม ครับ อืมอืม
อืมแต่เราทำตามวิถีที่เขาดลใจให้เราไปเจอแล้วเอาความถี่มาเป็นตัวขับเคลื่อนให้เขาว่าปล่อยเราเพราะเขาจะลองใจเราว่าอ้าวไหนมึงบอกว่าอยากดีขึ้นกูให้โอกาสมึงแล้วนะแต่ถ้าเจอแล้วไม่ทำแสดงว่าเรายังไม่ตั้งใจพอเราต้องวันนี้เราจะต้องแค่รู้สึกว่าเอออยากช่วยคุณแล้วเราอยากช่วยตัวเราเองวันนี้ให้ฉันดีขึ้นสิเราอุทิศบุญให้คุณทุกครั้งที่ทำบุญถ้าฉันดีขึ้นฉันจะทำได้มากขึ้นและบ่อยขึ้น
อืม อืม
สวดมนต์ได้ดีนั่งสมาธิได้ดีแต่ให้ทำบุญแบบนี้กับคนตายเป็นหลักวันนี้สิ่งที่เหมียวจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งถ้ากูเกิดมาทำไมต้องเป็นแบบนี้ถ้าความรู้สึกอยู่ไปทำไมให้กลับมาคำถามแรกที่อาจารย์ถามที่ท่านพ่อฝากถามว่าแล้ววันนี้อยู่เพื่ออะไร
อืม
นึกถึงหน้าลูกสามคนพอ
อืม
ช่วยเด็กสามคนนี้เพราะมันก็ลูกเรา
ครับ
ถ้าไม่มีเราใครจะเลี้ยงคิดแค่นี้เลยพ่อแม่ยังไงก็ยังมีคนอื่นช่วยแต่ลูกเราไม่มีใครมีแต่เราเราต้องทำเพื่อลูกละ
อืม อืม อืม
อืมแล้วอาจารย์เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้
เนี่ยจากที่ฟังจากตอนแรกที่เข้ามาพี่รู้เลย
ค่ะ
เหมียวน่าจะรู้สึกแบบเครียดแล้วก็อึดอัด
ค่ะ
แล้วก็มันเหมือนมีอะไรสะสมอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่พอมานั่งฟังเมื่อสักครู่เนี้ย เรามีความรู้สึก เรา เรา เราผ่อนคลายขึ้นไหม?
ดีขึ้นค่ะ คืออย่างน้อยๆเราก็ยังได้รู้ว่า
อ้อ
เราก็ยังมีทางที่จะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นได้อะค่ะ
อืม ๆ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนที่อาจารย์บอกตอนแรกอะเหมือนเขาพยายามที่จะหาทางออกแหละแต่ว่ามันไม่รู้ไง
อืม ครับ มันวนอยู่
ว่าจะไปทางไหนดี จะไปซ้ายหรือไปขวาดี
อืม
แต่พออย่างเงี้ย
อืม
โอเค มันอาจจะเป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งสิ่งอะที่เห็นได้เลยคือเขา
ครับ
เขา เขาสบายใจขึ้นนะ เขารู้สึกเขามีหวังกับตัวเอง
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีหวังแหละ
ถูกต้อง
แล้วชีวิตมันจะเดินต่อไปข้างหน้าได้
ถูกต้อง
นะครับ ลองดูนะ เราทำมาหลายอาชีพแล้ว ไม่แน่ไอ้อะไรอะ ไก่ฉีกหรือว่าอะไรเนี่ย
อะไรที่มันเกี่ยวของกินแล้วกันแต่ให้เน้นไก่เป็นหลักด้วย
อา เปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่อาจารย์สั่งเลย
เออ
อา สั่งมาเลี้ยงเนี่ย ออฟฟงออฟฟิศ
อย่าไปลงทุนเยอะนะหมายถึงว่าวันนี้ถ้าดวงมันจะมาขายออนไลน์ก็ต้องขายได้ทำครัวที่บ้านก็ต้องได้
ครับ อืม ครับ
อาจารย์มองว่าเริ่มต้นจากเล็กๆแล้วอย่ามันจะขยับขยายขออย่างเดียว
อืม
พอดีขึ้นเชื่อเลยว่ามาเบียดเบียนกันเต็มไปหมด
อืม
จริงๆดวงเขาต้องห้ามอยู่ใกล้ใกล้คนในครอบครัวต้องแยกมาไกลๆจะดีแล้วก็กลัวว่าอย่าพอดีแล้วครอบครัวก็จะมาขอตัวช่วยไม่ช่วยก็รู้สึกผิดอีก
อืม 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 อืม
เออไม่ได้ห้ามช่วยช่วยเราก็ต้องช่วยเท่าที่ไหวเพราะเราเพิ่งเริ่ม
อืม อืม
กับการวันนี้ถ้าเราแข็งแรงมากๆทำให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยช่วยเขาน่าจะดีกว่า
อืม
อืมเพราะเราเพิ่งเริ่มสร้างการเริ่มสร้างแล้วจะช่วยเลยมันยาก
ครับ อืม
อืมต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในเส้นทางชีวิตอะเนาะ น่าทำมาหลายอย่าง แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเครียด กับตัวเองเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองจนแบบอย่างที่อาจารย์บอก มีอะไรที่อัดอั้นตันใจไหมครับ อยากจะพูด อยากจะถามอาจารย์
ถามได้
ถามได้เลยนะ
คือถ้าแบบ
ถ้าพูดว่าจะซื้อบ้านได้จะเชื่อไหม
<chuckles>
ท่านพ่อฝากบอกอีกเหมือนกัน
อุ๊ย
อย่ากลัวจะไม่มี
อ อันนี้คิดอยู่เปล่า?
มีคิดอยู่บ้างค่ะ คือ คือตั้งแต่เด็กอะเราอยู่แฟลต
อืม
แล้วแบบเราก็อยากมีบ้านนะ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยากมีพื้นที่อะไรเงี้ยของเรา
อา แล้วบ้านที่อยู่ทุกวันเนี้ย คือ
ก็เป็นบ้านแฟนค่ะ
อืม
ก็มันก็เป็นบ้านครอบครัวก็ก็ดีค่ะ
อืม
แต่ก็เราก็อยากก็มีเป็นทรัพย์สินของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
มีได้
มีได้ใช่ไหมอาจารย์?
สร้างครอบครัวด้วยตัวเอง อนาคตบอกแล้วว่าถ้าไม่เห็นจะไม่พูดเห็นว่ามีบ้านอยู่กันพ่อแม่ลูกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเขาจะเป็นคนรู้สึกผิดอ่ะชอบรับผิดชอบไปอาศัยเขาก็แม่งกูมาอาศัย
อืม อืม
มันมันเป็นอารมณ์แบบว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากอยู่กับเขาแต่แปลว่าเรารู้สึกว่าเราต้องไปพึ่งเขาไปให้เขาช่วยเขาเลยรู้สึกไม่ดี
อืม อืม อืม
แล้วอาจารย์เชื่อว่าเขามีบ้านได้ เดี๋ยวเหมียวจะรู้สึกเออว่ะโชคดีที่เชื่ออาจารย์แล้วรออีก สี่สิบเห็นเลยแต่วันนี้ไม่ใช่ว่านอนรออยู่บ้านเอ้ยอาจารย์สี่สิบ
ครับ อืม <chuckles> ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้นะเออต้องทำงานแต่
ทำงานด้วยนะ
ถ้าคิดได้แบบนี้แล้วมันจะไวเพราะอาจารย์พูดกับพวกเขาเนี่ยต่อรองกันว่าเอ้ยอย่าเขาจะทำให้เห็นว่าการทำบุญอย่าหมดศรัทธากับการทำความดี
อืม อืม
เอออย่าหมดศรัทธากับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเดี๋ยวหนทางมันจะเห็นแล้วพอเห็นปุ๊บ เราจะขอบคุณตัวเองว่าเอ้ยเราดีใจที่เรา อดทนมาจนถึงวันเนี้ย
อืม
แล้วมันจะภูมิใจเนี่ยหนูจะภูมิใจว่าเออกูก็มีกับเขาได้ว่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไร?
ปีนี้สามสิบเจ็ดค่ะ
อุ๊ย อีก สามปี
นิดเดียวเอาถ้าคิดได้สามเก้าก็เริ่มดีแล้ว
ค่ะ
ลงทุนอ่ะ คนมันจะรวยแม่งลงทุนจากพันหนึ่งก็ต้องรวย
อ ท ถูก
ไม่ใช่ลงทุนแสนหนึ่งมันเจ๊งเด้
อืม
อย่างล้างรถเนี่ย ขอโทษขอโทษอีกเซ้งเซ้ง
อืม
เดี๋ยวขอพรท่านพ่อยักษ์แดงเซ้ง
อืม
เอาเงินก้อนขึ้นมาเป็นลงทุนอย่างอื่น
อืม
ทำได้ดวงเราไม่เหมาะไม่ใช่ว่าคนอื่นมาเซ้งแล้วเขาจะเจ๊งไม่ใช่นะเดี๋ยว ผู้ชมเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเซ้งเขาอ้าวร้านมึงจะเจ๊งมาเซ้งไม่ใช่
ดวงคนเราไม่เหมือนกัน
ดวงคนที่เออแล้วคนมาทำคนอื่นอาจจะดีก็ได้แต่ดวงเราไม่เหมาะกับเรื่องนี้อืมดวงเราเหมาะกับค้าขายของกิน
อืม อืม ๆ ครับ
แล้วเราก็จะมีความสุขด้วยเพราะเราชอบ
อืม อืม
มองคนกินเอ้ยมันอร่อยนู่นนี่แล้วเราก็ชอบ
ครับ
เผลอๆจะคิดน้ำซุปอะไรที่มันแปลกๆได้
ถ้าเหมี่ยวเปิดนะ พี่จะเป็นลูกค้าประจำเลย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาอาจารย์ไปกิน
อืม
เฮ้ย น่ากินนะ
อืม
นี่พูดแล้วยังอยากกินเลย แล้วผมว่าไม่รู้อะ ไม่แน่นะอาจารย์ อาจจะพลิกชีวิตก็ได้
อืม อืม
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่จริงๆอย่างที่อาจารย์บอกยังไม่ต้องไปเปิดใหญ่หรอก เอาจากที่บ้านเราก็ได้
อืม อืม
เนอะมีต้นทุนพันหนึ่งสองพันก็สามารถทำได้แล้ว
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เยอะเลยนะไม่ได้เยอะเลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อืม
คือเราอย่าไปคิดว่าจนไม่มีทุนทำไม่ได้หรอกเป็นเจ้าของไม่จริง
อืม
เริ่มต้นจากเท่าที่เราไหว
ครับ
คนที่รวยเขาก็เริ่มต้นจากเล็กๆทั้งนั้น ไม่มีใครเริ่มต้นจากใหญ่ๆแล้วรวยอืมส่วนใหญ่ก็เริ่มจากเล็กๆและขยายตัว
อืม อืม อืม
ขอให้ตั้งใจ ขอให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วอาจารย์ว่าเดี๋ยวเขาจะช่วย
อืม นะอาจารย์เมื่อกี้เอาจริงๆแล้วผมยอมรับอย่างหนึ่งนะในการทำรายการตาสว่างเนี่ยทุกครั้งที่พออาจารย์ดูดูกระดานตัวเลขนะผมก็จะภาวนาในใจว่าขอให้ไม่หนักนะขอให้ไม่หนักนะ
ครับ อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
แต่ในเคสของน้องเหมียวอะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหนัก
อืม
แล้วพอมาเจอหน้าบอกว่าหนักอีก
อืม
แต่พอเรานั่งคุยกันไปนั่งคุยกันไปแล้วเราค่อยๆเหมือนแก้ปมทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะแล้วจากที่ได้ยินอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ผมรู้สึกใจฟูมากนะบอกว่าจำวันที่จนเอาไว้นะแล้ววันที่รวยจะได้ไปสอนลูกสอนหลานได้ว่าสิ่งที่มันผ่านมานั่นคือชีวิตจริง
อืม อืม จริง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาทำอะไร อย่าลืมให้มีสติ เมื่อกี้ที่นัทบอกว่าอาจารย์พูดไว้ว่าให้จำวันที่จนวันนี้
อืม อืม
วันที่รวยจะได้สอนลูกได้
อืม
ส่วนใหญ่คนอาจจะมีปัญหา พอรวยและลืมวันที่จน
อืม
ต้องอย่าลืม
ต้องอย่าลืมนะ
ต้องฝังใจว่า เฮ้ยกูไม่มีเพราะอะไร
ครับ
ยังไง
อืม
ลองถามเขาตอนนี้โล่งไหม
โล่งไหม
โล่ง
ตาต้องต้องใช้คำนี้อาจารย์
<laughs>
ตาสว่างขึ้นไหม
สว่างมากค่ะ
อ่าจากที่ตอนแรกอมทุกข์เลยนะอาจารย์ถูกไหม
อา อา
แต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าน้องเขามีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไป
ครับ
หนทางข้างหน้าเริ่มสว่างเพราะตาสว่างแล้ว
โอเค
นะฮะอ่าโอเคอยากจะบอกอะไรอาจารย์ยักษ์แดงหน่อยไหมฮะ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้คำแนะนำ
สาธุจ้ะ
จะพยายามทำตามที่อาจารย์แนะนำให้ได้มากที่สุดค่ะ
ดียินดีครับ
อืม
ยินดีมากๆ
ค่ะ
ขอให้ดีขึ้น แล้วก็ขอให้ตั้งตัวได้ไวๆ
อืม
ค่ะ
หลักๆ คือทำบุญลงศพ ไหว้พระพิฆเนศ ไหว้พญานาค แล้วก็ขายของกิน
อืม
สาม keyword หลักอาจารย์เชื่อว่าดีขึ้นแน่นอน
อืม ครับ
ง่ายๆ
ลองดูนะฮะลองดูนะฮะแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเปิดร้านเมื่อไหร่ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะ
ครับ
นะฮะร้านน้องเหมียวเตี๋ยวไก่เอ๊ะไง
<laughs> ตั้งชื่อให้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปชิมกันเราจะไปทานกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ค่ะ
นะถ้าชีวิตดีขึ้นส่งมาบอกพวกเราหน่อย
ครับ
นะส่งข้อความมาหรือว่าติดขัดตรงไหนเดี๋ยวถามอาจารย์ยักษ์แดงให้
ได้ค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้ผมณัฐผีอาจารย์ยักษ์แดงแล้วก็น้องเหมียวต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการนะครับวันนี้หนึ่งแขกรับเชิญมาด้วยความหมองหม่นแต่วันนี้กลับไปตาสว่างแน่นอนค้นหาเส้นทางของตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะเป็นเพียงเรื่องเล่าแล้วก็เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับอ้าวสบายใจเนอะ
ดี สบายใจมากค่ะ
โอ้โอ้นี่ไง เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้คืออาจารย์เราไม่รู้หรอกว่าอาจารย์เห็นหรือไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นเห็นชัดๆเลยคือเขาสบายใจ
อืม อย่างน้อยเขามีกำลังใจ อ่าสบายใจ
ถูกไหมอาจารย์เอ้า
อืม
ใครที่อยากจะมานั่งตรงนี้ส่งเรื่องราวของคุณมาใน
อืม
inbox
ครับ
ณัฐผี Official นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้คุณตาสว่างไปพร้อมๆกัน วันนี้เราทั้งสามคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ได้คุยกับอาจารย์แล้วรู้สึก โล่งค่ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างน้อยๆก็เรายังพอมีหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรา เบาลง อย่างน้อยๆก็ ยังพอมีทางไปได้ต่อค่ะ จะไป นำคำแนะนำของอาจารย์ค่ะ ไป ทำให้ ได้มากที่สุดค่ะ ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะ ก็จะไม่ท้อแล้วก็จะเดินหน้าต่อค่ะ ขอบคุณอาจารย์สำหรับคำแนะนำ ดีๆค่ะ